เซียสวัสดีครับจอยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เรามีหนังสือดีๆนะครับ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือแนวสุขภาพนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือออกใหม่ด้วยนะครับ เล่มนี้ชื่อว่าคุณหมอจะบอกให้ดื่มยังไงไม่ให้พังนะครับ เล่มนี้นะครับ เขียนโดย Kaori Haishi นะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท ลูกค้าที่มีบัตรสมาชิกเซียดการ์ดลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เท่านั้น เป็นของสำนักพิมพ์ Live This Forever นะครับ เล่มนี้เหมาะกับคนที่รักการดื่มนะครับ และต้องการถนอมสุขภาพไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ และผู้อ่านจะได้ทำความรู้จักกับข้อดีข้อเสียข้อควรระวังของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยอดนิยมทุกประเภทนะครับ ตั้งแต่สาเกเบียร์ไวน์โซชูนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ ดื่มอย่างไรนะครับ ดื่มแล้วนะครับ ให้มีสุขภาพที่ไม่แย่ลงนะครับ และเล่มนี้ก็มีไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องของอ่า การดื่มอย่างเดียวนะครับ เราเล่มนี้จะมี จะให้เราไปทำความรู้จักกับกับแกล้มด้วยนะครับ ที่เหมาะกับการดื่มเครื่องดื่มในประเภทต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีประเด็นสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากการดื่ม เราจะป้องกันและแก้อาการจากการดื่มได้อย่างไรนะครับ เล่มนี้ก็มีบอกครับ หนังสือคุณหมอจะบอกให้ดื่มยังไงไม่ให้พังนะครับ เล่มนี้จะพาไปพบกับเคล็ดลับของการดื่มที่ถ่ายทอดโดยผู้เขียนนะครับ ที่ คร่ำหวอดนะครับในอาณาจักรน้ำเมานะครับ และก็รักการดื่มเป็นชีวิตจิตใจด้วยนะครับ พร้อมกับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านต่างๆเลยนะครับ มาร่วมให้ข้อมูลนะครับ มอบ คำแนะนำข้อคิดแล้วก็คำเตือนต่างๆนะครับ รวมทั้งตอบข้อสงสัยและก็กระจัดความเชื่อผิดๆนะครับ ต่างๆนานาเลยนะครับ ที่ผู้ คนมีเกี่ยวข้องกับการดื่มนะครับทำให้กิจกรรมอันเป็นที่รักสำหรับหลายๆท่านนะครับ เป็นไปอย่างเหมาะสมและก็ไม่ทำลายสุขภาพนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ซีเอ็ดทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ หรือเพจซีเอ็ดทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ